ตัวนี้เป็นกุญแจแล้วก็รีโมทนะคะ รีโมทจะมีอะไรบ้าง รีโมทมีตัวปลดล็อกค่ะ ตัวล็อก แล้วก็เป็นสตาร์ทรีโมทนะคะ ถ้าเราล็อกไว้เวลาใครมาเข็นรถมันจะร้องค่ะ อ่า รอบแรกจะร้องเตือนนะคะ รอบที่สองจะร้องดังแล้วก็ล็อกล้อค่ะ ถ้าล็อกล้อคราวนี้เราก็จะเข็นไม่ไปแล้ว เวลามันร้องเรากดปลดล็อกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้สัญญาณการขโมยมันดับ ส่วนตัวสายฟ้าตรงนี้เรากดสองครั้งเป็นสตาร์ทรีโมท หน้าจอติดอันนี้ก็คือบิดไปแล้วนะคะ ถ้าเราสตาร์ทด้วยรีโมทเราต้องปิดโดยการกดปลดล็อกหนึ่งครั้งค่ะ พอหน้าจอดับแบบนี้แปลว่าเราปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตัวกุญแจเราสตาร์ทได้เหมือนกันค่ะ เสียบตรงนี้เลย ถ้าหน้าจอติดแปลว่ารถเราสามารถขับได้แล้วนะคะ การเดินหน้าเนี่ยจะไม่มีเสียงค่ะ เวลาเรามาดูเกียร์ดูตรงนี้จ้ะ ตัว D คือเดินหน้า ตัว R คือถอยหลัง ถ้าเรากดถอยหลังมันจะมีเสียง ถ้าเดินหน้าจะไม่มีเสียงค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นโหมดความเร็ว หนึ่ง สอง สาม จะเป็นความเร็วปลายนะคะ ต้นออกตัวเหมือนกัน ถ้าลูกค้าบิดเร็วมันก็ไปแรง ถ้าเราค่อยๆบิดมันก็ค่อยๆออกตัวค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะมีปุ่มเปิดปิดไฟหน้าค่ะ ไฟเลี้ยวจะมีเสียงนะคะ แล้วก็แตรค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะแสดงแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ไมล์ค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้สีแดงข้างล่างนะคะ จะเป็นเหมือนเกน้ำมันค่ะ สีเขียวด้านบนจะค่อยๆลดไปทีละขีดนะคะ ลดในที่นี้ก็คือการดับไปนะคะ ถ้าสีเขียวลดขีดหนึ่งหรือว่าสองขีดให้ลูกค้าชาร์จได้เลย ไม่จำเป็นที่ลูกค้าจะต้องรอให้มันถึงขีดแดงหรือว่ารถดับนะคะ ส่วนเรื่องเบรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกมือทั้งสองข้างเลย แล้วก็มีเบรกเท้าด้านล่างด้วยนะคะสำหรับคนที่เจ็บมือก็สามารถเบรกเท้าได้ คนที่เจ็บเท้าก็สามารถใช้เบรกมือได้ปกติเลยค่ะ ด้านหลังเป็นกล่องเก็บของนะคะ กล่องเก็บของต้องใช้กุญแจตัวเดียวกับตัวสตาร์ทนะคะ ในการเปิด นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จนะคะ เอาไว้ชาร์จตัวรถนะคะ ที่ชาร์จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ละรุ่นที่ชาร์จก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์นะคะ เวลาเราชาร์จไฟจะสังเกตไฟตรงข้างบนตรงนี้ค่ะ มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ ถ้ามันเต็มแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวแล้วลูกค้าดึงออกได้เลย ไม่ต้องรอนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเฝ้านะคะ ลูกค้าก็ชาร์จทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้มันจะตัดไฟอัตโนมัตินะคะ แค่เรามาเห็นว่าเป็นสีเขียวแล้วเราก็ดึงได้เลยค่ะ ที่ชาร์จทางร้านจะแถมให้กับตัวรถไปเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ รถรุ่นนี้นะคะสามารถนั่งได้สามคนนะคะ ก็คือการเลื่อนเบาะไปข้างหลัง แล้วก็เปิดเบาะตรงนี้ขึ้นมานะคะ หมุนค่ะ แล้วก็วาง แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นเบาะเด็กนะคะ เวลาเราเลื่อนเบาะตรงนี้จะมีแง่งอยู่ค่ะ ทุกคน ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกเบาะนะคะ เราเนี่ยกดขึ้นกดลงแบบนี้ได้เลย พอเรากดลงเราก็เลื่อนเบาะมาข้างหน้าได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะเลื่อนเบาะกลับคืนนะคะ ลูกค้าต้องปรับเบาะตรงนี้ลงไปก่อนนะ และลูกค้าก็มากดตรงนี้นะคะ ให้มันหลุดล็อก แล้วก็เลื่อนเบาะ พอเลื่อนเสร็จแล้วเราปล่อยได้เลย แล้วเราก็เลื่อนรถมาข้างหน้าค่ะ ตรงที่เลื่อนเบาะของเรานะคะ ใต้รถตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่เอาไว้เสียบชาร์จนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งหนึ่งเสียบไฟบ้าน ฝั่งหนึ่งเสียบเข้าตัวรถปกติเลยค่ะ
และนี่คือการใช้งานรถเบื้องต้นของเรานะคะ วันนี้เรามาสอนรุ่นนี้ วันหน้าเราจะมาสอนรุ่นอื่นกัน ฝากเพื่อนๆติดตามเราด้วยนะคะ ร้านเราอยู่ที่อยุธยาค่ะ ชื่อร้าน JT Shop Electric นะคะ อยู่ตรงประตู บี เลย ถ้าเพื่อนๆมาก็จะเห็นร้านข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็เป็นร้านเราเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามร้านด้วยนะคะ ใครอยากออกรถก็มาออกที่ร้านเราได้นะคะ มีหลายรุ่นเลย